บริษัท Taste of the World จำกัด ร่วมกับ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี The Icon Group เต็มใจเสนอ
โอ้โหพี่บุ๋มนี่พาผมมาเข้าป่าปะเนี่ยทำไมแบบผมดูเขียวๆดูโอ้โห
ฮะ นี่ผมพาคุณมารับประทานอาหารไม่ได้พาคุณมาให้เสือกิน
เอ้านี่ที่ที่ไหนที่ไหนเนี่ย
อ้าวเป็นร้านประจำที่เวลาผมมาสวนผึ้ง
โอ้โหนี่ตกใจเลยเนี่ย ทำไม
ผมต้องมาแวะทานข้าว
เอาคุณแวะที่นี่ตลอด
อยู่ในระหว่างทางที่จะไปหมู่บ้านห้วยน้ำใส
คือ
ร้านนี้ชื่อร้านม่อนไข่
ครัวม่อนไข่
ม่อนไข่อ่า
เนี่ยเหรอ
ของแม่งาม
โอ้โหคุณผู้ชมฮะสวัสดีนิดนึงฮะสวัสดีคุณผู้ชมนิดนึงนะฮะโอ้โหนี่ต้อนรับเข้าสู่รายการบินกินเฮโอ้โหนี่วันนี้พามาบุกครัวม่อนไข่ที่ไหนนะ
ครับผม สวัสดีครับผม บินกินเฮ ครับผม ที่สวนผึ้ง
สวนผึ้งจังหวัด
ราชบุรี
ประเทศ
ประเทศไทยนี่
ประเทศไทยนะ <laughs> อยู่ที่ประเทศไทย
แต่ว่าอยู่แนวตะเข็บชายแดน
อ๋อ
เทือกเขาที่อยู่ด้านหลังเราเขาเรียกว่าเทือกเขาตะนาวศรี
เอาไม่ใช่หิมาลัย
ไม่ใช่โธ่
อ๋อ ไม่
หิมาลัยต้องหนาวตอนตอนที่ต้องใส่เสื้อหนาวแล้ว
อ๋อ ไม่ไม่ใช่หิมาลัย
ไม่บ้าบอ
ตะนาวศรี
ตะนาวศรีเป็นรอยต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน
อ่า แต่เห็นเขาบอกที่เนี่ยคนต้องต่อแถวไม่รู้ต่อแถวทำอะไรกันไม่รู้
ถ้าช่วงเทศกาลต้องโทรจอง
จริงป่ะ
สามชั้นนี่เต็มหมด
นี่แสดงว่าต้องอร่อยมากเลยนะ
อร่อยจัด
จริงป่ะ
เมนูเด็ดเขาเพียบ
แล้วข้างในเราไปเจอใครอ่ะ
แม่งาม
เอาอีกแล้ว
นัดไว้แล้ว
รู้จักอีกแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เดินไปก่อนเลย
โอ้โหนี่พี่คุยเรามาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหลงเดี๋ยว
นี่นี่ผมต้องเดินไปก่อน
เดี๋ยวหลงเดี๋ยวจะบอก
คุณผู้ชมฮะตามผมมานี่นี่คุณอยู่นี่บางใบนะฮะคุณอยู่นี่เออ
ไปไป อ่าไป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 นะอ่าไปไปไปขึ้นไปเลยไปไปเดี๋ยว
เออ มาด้วยกันดิคุณผมเอ
อ่าไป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 
อโถโถโถ
สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ The Icon Group
อ่า
โอ้โหเนี่ยเหรอ
แนะนำให้รู้จักคุณแม่ของผมสวัสดีครับคุณแม่
คุณแม่สวัสดีครับ
อ่า
ค่ะสวัสดี
คุณแม่เอางี้แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนให้แม่แนะนำตัวก่อน
คุณแม่ขา
แม่แม่งามนะคะ
แม่งามแม่งาม
โอ้โหแม่งามนี่งามสมชื่อเลย
ครัวม่อนไข่
นี่นะฮะ
อ่า
ครัวม่อนไข่สวนผึ้งราชบุรีค่ะ
จากครัว ครัวม่อนไข่สวนผึ้ง
อ่า
อ่า นี่ คุณบุ๋ม
สงสัยไหม
ผมสงสัยอะดิ
สงสัยว่า
สงสัยว่าเอ๊ะ
ม่อนไข่
ม่อนไข่มาจากอะไรฮะม่อนไข่
อ่าม่อนไข่ เป็นกล้วยไม้ป่า แล้วดอกมันเหมือนไข่ไข่ไข่
อ๋อ อ๋อดอกคล้ายๆไข่
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่กล้วยที่เป็นผลอ๋อไม่ใช่นะไอ้กล้วยไม้กล้วยไม้
ข้างใน ไม่ใช่ค่ะ <laughs> กล้วยไม้ค่ะ
เป็นกล้วยไม้ป่า
พันธุ์ม่อนไข่ อ่ากล้วยไม้ป่า
กล้วยไม้ป่า
ชื่อว่าม่อนไข่
ม่อนไข่
ม่อนไข่
รูปร่างดอกมันจะเหมือนไข่
อ่าเหมือนไข่ข้างนอก
อ่า
อ๋อ
จะขาวข้างในจะเหลืองทีนี้ดอกไม้มันสวย
ครับ
อ่า
เอาดอกม่อนไข่นี่แหละ
เป็นชื่อ
ลูกค้าจะได้จำง่าย ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็เป็นแบบเออกล้วยไม้ม่อนไข่
อ๋อ
เออ ม่อนไข่
ก็เลยเป็นครัวม่อนไข่เลย
อะไรเป็น
แล้วแต่เดิมเนี่ยแม่ทำอะไรนะครับถึงถึงถึงคิดมาเปิดร้านอาหารที่เป็นเป็นคนพื้นที่
เป็นคนที่นี่ เป็นคนพื้นที่ค่ะ
ครับ
ก็ขายขนมไทย
ก็คือคุณแม่มีพื้นฐานด้านการทำอาหารอยู่แล้ว
ก็ ก็ทำกินน่ะ
อ่าก็คือริเริ่มจากการที่นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวตอนช่วงสมัยสวนพึ่งสวนพึ่งบูมบูม
อา คือใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วมันมันมีแต่ที่ท่องเที่ยวแต่ว่าร้านอาหารมันน้อย
ใช่ ไม่ไม่มีเลยค่ะ
เพราะคน
อ๋อเหรอ
ร้านอาหารจ้ะ
ก็คิดไม่ถึงว่าสวนพึ่งจะบูมขนาดนี้
เออคนจะมาเที่ยวกันด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะสมัยก่อนเนี่ยถือว่าเป็นชายแดนใช่ไหมคุณแม่
ชายแดนค่ะ
อ่าใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งสวนพึ่งจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
คิดไม่ถึงไง
นั่นไง
แต่นี่คิดได้ไง
นี่
เห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะไงอันแน่
อา
นี่เลยก็จัดซะเลยสิ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
นี่ก็ครัวม่อนไข่ซะเลย
เออ
เอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วอาหารเอ่อที่ครัวม่อนไข่เนี่ย
อ
จ้ะ
ปกติเป็นเป็นแนวไหนฮะเป็นแนว
เป็นแนวพื้นบ้าน ๆ เลยค่ะ
อ่าอาหารแบบบ้านๆเลย
อ่า ผักจาก
วัตถุดิบพื้นถิ่น
บ้าน ๆ วัด ใช่ค่ะ
เหรอ
จ้ะ
อืมยกตัว
ปลูกเองไหม
ปลูกเองก็มี ส่วนใหญ่ลูกน้องก็จะปลูกมาขายให้
อืม
อย่างเงี้ยอา
นี่
ข่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเดินจ่ายตลาดด้วย
ไม่ต้องเห็นไหมเนี่ยนี่คือวิถีพอเพียงไง
อา ค่ะวิถี
เฮ้ยเออ
นี่คือวิถีพอเพียงไงมีกินมีใช้
โอ้น่ารักมาก
อา
มีเหลือพอแจกจ่ายพอร่มเย็นนี่คือสมบูรณ์แล้วเนี่ย
อือหือ
นี่คือสมบูรณ์แล้ว
นี่ แสดงว่าครัวนี้นี่คืออยู่กันเป็นครอบครัวเลยดิ
ย อืม เป็นครอบครัวเลย ไม่ ถือว่าเจ้านายกับลูกน้องนี่แทบไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อไม่มี
ต้องใช้คำว่าพี่น้อง
ใช
ใช่ค่ะ
่
ใช้คำว่าพี่น้อง
ไม่มีคำว่านายนี่แต่ประเด็นก็คือว่าแหมอาหารนี่ที่เตรียมมา
ที่เด็ด ที่เด็ดแม่ที่เด็ดเลยเอาแบบจะจะที่อยู่ตรงหน้าผมเลย
ลูก
ลูกค้าแบบ
ลูกค้ามาแล้วขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นเมนูนี้
ต้องสั่ง น้ำพริกปลาทู
ใช่
อ่า
นะฮะอันนี้คือเป็นเมนูที่แบบโอ้ทุกโต๊ะต้องมีทุกโต๊ะต้องสั่งแหละ
เมนูต่อไปคุณแม่
เมนูต่อไปเป็นหมูกรอบสมุนไพร คือเด็ก ๆ รุ่นใหม่เขาก็จะไม่กินสมุนไพร ก็เลยต้องเอาหมูกรอบเนี่ยมายำ แล้วก็สอนให้เขากินสมุนไพรด้วยอ้วน <chuckles>
เด็กรุ่นใหม่รู้แต่กินแต่ไม่รู้ว่าแก้ไงแม่
ใชๆ
อ้าว่
เลยต้องแก้นี่ให้
มันหยินแล้วมันต้องมีหยางคุณ
อืม
ก็คือต้องต้องกินเอา
ใช่
สมุนไพรให้เขาด้วย
ให้เขาด้วย
อ้าวมันการกินมันมีทั้งคุณและโทษ
นี่ไง ครับ
ใช่ค่ะ
กินของมันมากไปก็ไขมันอุดตัน
ใช่
นี่
แต่ถ้าได้สมุนไพรข่าตะไคร้ใบมะกรูดมันแก้กัน
เอาละ
ไล่ลมขับอะไรนี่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 
อืม
แหมก็เลยเป็นเมนูชื่อว่า
หมูกรอบยำสมุนไพร
หมูกรอบยำสมุนไพรโอ้โหแล้วเห็นกุ้งเรียงกันเนี่ย
อ่า
อา
อะไรฮะเนี่ย
อันนั้นอะไรแม่จ๊ะ
วุ้นเส้นผัดชะอม
กุ้งกุ้ง
อันนี้เหม็นเดียว
อ๋อที่เขาเรียกกันผัดสามเหม็นอันนี้เหม็นเดียว
อันนี้เหม็นเดียว
อันนี้
เหม็นจากชะอม
เหม็นจากชะอมเป็นฉุนแบบชะอม
ฉุนฉุนเออ
อ่าไอ้ไอ้คำว่าเหม็นคือไม่ได้เหม็นแบบ
จะ
คือมันเป็นคำที่เขาเรียกกันแบบผัดสามเหม็นอะไรอย่างเงี้ย
น่าเกลียด ใช่
ถ้าอย่างงี้เด็ก ๆ ก็แบบก็ จะก็
ทานได้
ก็ทานได้
รสชาติเหมือนผัดวุ้นเส้นทั่วไปแต่มีความเป็นชะอมให้ได้กลิ่นหน่อย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อา
อันนี้ผักมีกับผักมีกับผัก
อาอา
ๆอ่า
อันนู้นนะ
หัวปลีค่ะ
อัน
หัวปี
หัวปลี
นี้ก็ผักอีกแล้ว
<chuckles> ทอดทอดมันหัวปลี
หัวปี
อันนี้นี่เรียกทอดมันหัวปีเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณแม่ขา มาวางตรงหน้าขนาดนี้ถ้าไม่ชิมมันก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ต้องชิมกันหน่อย
ต้องขออนุญาตอ่ะเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูว่ารสชาติเนี่ยจะสมคำล่ำลือหรือเปล่าเดี๋ยวจัดให้
จัดไปฮะ
มีลูกโดดด้วย
เนี่ยลูกโดด
อ๋อเหรอ
ลูกโดด
แนมๆเข้าไป
ป้าบเขาให้
อือหือ
เป็นไง
ผมจะเอาข้าวสวยใส่ชาม
อืม
อ่า
น้ำวางสักขันหนึ่ง
ครับ
แล้วทานมือ
อันนี้เป็นแบบว่า feel แบบ
ชาวบ้านเลย
ชาวบ้านเลย
แล้วทานผักเยอะๆอย่างเงี้ย
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วนะฮะหิวแล้วแหมวางล่อขนาดนี้
คุณแม่ขาถ้าคุณแม่แนะนำจะให้ทานเนี่ยคุณแม่แนะนำจะให้ทานเมนูไหนก่อนคุณแม่
โอ้โหเราเราบอกให้คุณแม่แนะนำแต่เราตักแล้วนะเราตักแล้วนะ
ให้ให้ทานเมนูนี้ก่อน
เมนูนี้ก่อนเลย
ผมรู้ใจคุณแม่ปะล่ะ
โอ้โหนี่คุณตักก่อนนี่คุณแม่เขาจะไอ้นี่แล้วนะ
<chuckles>
ผมตักปลา
ชิมผัก ถ้ายังชิมน้ำพริกไม่เป็นก็ชิมผักก่อน
โอ้โหนี่คือถ้าน้ำพริกเนี่ย พี่บุ๋มเลย
อ๋อ
นี่นี่
นี่นี่นี่
เออพี่บุ๋มลองดู
อ่าอ่า อ่าโอเค
นิดหน่อย
นี่
กะปินี่มาจากไหนแม่
หวานๆกะปิมาจากแม่กลองอืม
แม่กองอืมกะปิแถว
ปลาทูก็แม่กลองนะงองอ
หน้างอๆแต่ตัวน้อยๆ
นี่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 
อ่ะตัวน้อยๆอ่ะตัวใหญ่จะไม่มันนะ
อ่ากะปินี่
น่ารักน่ารักนะเออ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวกันนะนี่ผักผักกูด
ผักกูด
ผักกูดกะทิ
ผักกูดราดกะทิ
อ๋อนี่เขากินกินเขากินอย่างนี้เหรอ
อ่าลูกค้าบางโต๊ะเขาก็สั่งผักกูดราดกะทิเฉยๆอย่างเงี้ย
คือ เอ่อน้ำพริกปลาทูเนี่ย บ่อยแล้วแต่ไม่เคยกินนี้เลย
คุณต้องทานคุณปอนเออเป็นไง
อืม
อืม
อืม <chuckles>
เป็นไง มีอื้อเลยเห็นไหมมีอื้อมีอื้อเป็นไงเด็ดป่ะ
อืม ใช่ป่ะ เฮ้ยอร่อย
นี่ของผมเลย
อือหือ
เดี๋ยวจัดของผมเลย
นี่เป็นไง
มีลูกโดดด้วย
เนี่ยลูกโดดลูกโดด
อ๋อเหรอ
แนมๆเข้าไป
ป้าบเขาให้
อือหือ
เป็นไง ผักดีอ่ะ
ข้าวสวยร้อนๆนะ
อืม
ถ้าเป็นผมทาน
อืม
ผมจะเอาข้าวสวยใส่ชาม
อืม
อ่า
น้ำวางสักขันหนึ่ง
ครับ
แล้วทานมือ
อืม อันนี้เป็นแบบว่า feel แบบ
ชาวบ้านเลย
ชาวบ้านเลย
แล้วทานผักเยอะๆอย่างเงี้ย
น้ำพริกปลาทูผักกูดกะทิ
ดีนะ
ใช่ค่ะ
สมสมเลย
อร่อยมาก
สมว่าคือมาต้องสั่ง
ต้องมาต้องสั่ง
อือหือ
อร่อย
อืม
อร่อยอร่อยเมนูต่อไปครับคุณแม่
อืม
เมนูต่อไปเป็น ยำหมูกรอบสมุนไพรอ่า
โอ้โห นี่น้องผมเห็นไม่ได้
ใช่อ่า
ของถ้าเอามา decorate ในจานนะต้องเป็นของที่ทานได้อย่างแม่แนมใบชะพูมา
อ่า อ่า ใช่ก็ต้องทานนะ
ใบชะพูก็ต้องทานได้
อ่า
น้องผมน้องผม
นี่ปกติคือเด็กๆเขา
อ่า
กินงี้ไหมโอเค
อ้าปากเดียวอ้ากว้างๆอ่าเห็นไหมเหมือนป้อนน้อง
<laughs>
อือ
เออ
อืม
หือ
อืม
เคี้ยวไปกรุบๆเป็นไง
เออ
อืม
เป็นไง
อ่า
สมุนไพรป่ะ
คุณยัดคำใหญ่มากเลยผมพูดไม่ได้เลย นี่คุณผู้ชมแต่ประเด็นคือว่า
อืม
มันมีความเปรี้ยวของสมุนไพรอ่ะ
อ่าใช่
มัน
อ่า
มะมะนาวไงคะมะนาว
มันให้กลิ่นเปรี้ยวอ่ะ
มันมีเนี่ย
น่ะมะมะนาวเนี่ยมะนาวซอย
มะนาวซอย มะนาวหั่นทั้งผิวนะ
อ่าทั้งผิว
มะนาวมะนาวหั่นทั้งผิวเลยแล้วก็มี
อ่า
ไม่
มีพริกสดซอย
สมุนไพร
มะนาวท้องผิวกินได้เหรอ
ได้สิคะ
ได้ดิ
เหรอ
อ้อ
โอ้โห นี่ตัวผิวมะนาวมันมีอโรมา
อืมใช่
อืม
มันมีตัวน้ำมันอยู่ที่ผิวมะนาว
ใช่
เหรอ
เออ
แล้วได้ความมันของหมูกรอบไง
อ่า
ใช่
เมื่อกี้
ได้ความมันของหมูกรอบ ได้ความมันของเม็ดมะม่วงหิมพานต์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคือเมื่อกี้เนี่ยตักผักให้ผมนะตักผักให้ผมเอาใบมาให้ผมแต่เมื่อกี้หมูกรอบเน้นๆคืออะไรฮะ
อืม ผมจะชิมความเป็นหมูกรอบ ผมชิมความเป็นหมูกรอบ
ให้ผมเน้นสมุนไพร
กรุบกรับ หมูกรอบนี่เสียงกรอบดังกรับกรับกรอบ
อืม
อร่อยอร่อย
อืมอืมอีกสองเมนูนี่คือเด็กๆจะกินยังไงอ่ะ
อา สอง เมนูนี้เด็ก ๆ ทานได้เลยค่ะ จะทานแต่กุ้งก็ได้
คือคนสมัยก่อนก็ถึงชอบเอาชะอมเนี่ยไปทอดกับไข่
ใช่
นะลวกจิ้มน้ำพริกกิน
อา
ครับ
สดๆกับน้ำพริกกะปิก็สามารถทานได้
ใช่
อืมปั๊บ
อืม
วุ้นเป็นไงวุ้นเส้นนุ่มป่ะ
อืมนุ่มนุ่ม
นุ่มจริงอันนี้เมนูอะไรฮะเนี่ย
หัวเดือน
ทอดมันหัวปลี
ทอดมันหัวปีไม่ใช่หัวเดือนแหมคุณมาหัวเดือนได้ยังไง
อ๋อเหรอ อืม
นะฮะอันนี้อันนี้ต้องจิ้มไหม
จิ้ม
ต้องจิ้ม
สำคัญคือจิ้มหน่อย
ตัดกล่องแรกมันจะชิ้นใหญ่
อ่า มันใหญ่เกินนี่ไงเห็นไหมแม่ก็ยังรู้เลยบางคนนี่
ถ้าอันไหนใหญ่แม่ อันไหนใหญ่แม่จะเตือน
เอ
<chuckles>
อนะ
อา แล้วก็ตักน้ำจิ้มราด
ขอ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 ตักน้ำจิ้มราดหน่อยนะฮะ
อา
น้ำจิ้มเขานี่ก็คือ
อา
มะขามใช่ไหม
มะขาม น้ำต
จิ้มสาม
มะขาม
าล
รส
น้ำตาล
สามรสอืม
มีเผ็ดนิดน้อย
อ่าเผ็ดนิดหน่อยนิดหน่อย
อ๋อมีเผ็ดด้วยเหรอ
มีพริกนิดหน่อย
อ่านี่ราดแบบเบาๆพอ
อันนี้ทานแบบไม่จิ้มนะ
ฮะมีน้ำจิ้มหน่อย
อืม
เด็กรุ่นใหม่ต้องจิ้มหน่อยหวาน
เด็กเด็กพวกนี้มันดื้อ
ๆ
อืม
<chuckles>
นะดีไหม ผมทานแบบไม่จิ้มก็อร่อยนะ
ชอบน้ำจิ้มอ่ะ
อือฮึ
อืม
อืมแต่กลิ่นน้ำจิ้มมันได้สามรสไง
มันขึ้นไง
อืม
สุดยอดเลย
เอาอย่างนี้คุณแม่ฝากร้านให้คนที่อยากจะมาม่อนไข่หน่อย
อ่ะ
ค่ะ มาเที่ยวสวนผึ้งอย่าลืมแวะครัวม่อนไข่นะคะ
ครับ
มาทานอาหารพื้นบ้าน
อืม
อืม จากวัตถุดิบบ้าน ๆ เลยค่ะ
อืม
นะฮะอยากให้มาลองกัน
อยากให้
อ่ะ
ที่สำคัญคือเมื่อกี้เบอร์โทรถ้าเกิดว่าใครที่มาทาง
มาลอง
Google Map เปิดเลยเมื่อกี้ผมเปิด
เปิด
Google Map มาครัวม่อนไข่
ม่อนไข่ มาเลย
เจอเลย
เลยสวนพึ่งมานิดนึง
ค่ะ
ครับผม
ทางไปหมู่บ้านน้ำใส
อา
นี่ไงแวะก่อนต้องแวะ
อ่า แวะน้ำใส
ห้วยน้ำใส
อืม
อ่า ต้องแวะต้องแวะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมคุณผู้ชมครับกับรายการบินกินเฮคราวหน้านะครับ
นะฮะ ต้องแวะนะฮะ บินกินเฮ
จะไปบินไปกินไปเฮที่ไหนติดตามเราสองคนปอน
กับ
จักรบุ๋ม
ครับผม
<laughs> วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ
แหม
โชคดีครับ คุณแม่ครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่
คุณผู้ชมฮะติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม เฮ้ยกินผักเยอะๆ
มาเลยนะโหจะให้กินผักเราอย่าง
สายตาจะได้ดี
ถ้าถ้าจะกินสะตอที่ต้นค่ะ
เดียวโอ้โห
บินกินเฮ